แต่ว่าหยอดน้ำมันเอามันจังบ่เค็ม ปัดๆออกก็หยอดน้ำมันแล้วเก็บไว้เลย สวัสดีครับพี่น้องป้องปายหมดสุผู้สุคนเด้อ ตอนแลงมื้อนี้ก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ผู้เฒ่าชาแนลแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ก็ตรงกับวันที่ 12 กรกฎาคม 2567 เด้อพี่น้อง ผู้เฒ่าเขามาแต่นา 5 โมงกว่าแล้ว 5 โมงแลงกว่าแล้วสิมาตัดผมมึงเนี่ยพุ่นหนวดก็ได้ พุ่นผมก็ยาวแล้ว แต่ว่าผู้เฒ่านั้นมีช่างประจำ ช่างประจำตัวอยู่ในเฮือนเลยพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันผู้เฒ่านี่ ตัดผม ฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนก็ฝนตกบักแฮงบ่ได้กรีดฮอดยาง เสียบไมค์กันนะ
ไฟมันเสียบ่ตัวนี้
เสียจังได้ใส่อยู่
ปลั๊กมันหลวมเสียบใหม่ เสียบหม่องใหม่
โอ้ ถอดแว่นตา ช่างประจำตัวพี่น้อง ไปตลาดไป กันเองก็ 50 บาทพุ้นเด้อ ในเมืองเป็นร้อยพุ้นเด้อในเมือง
บ่ได้น้ำมันหยอด
หยอดทำไม ที่ชลบุรีหัวละ 100 คันผู้หญิงตัด หัวละ 80 บาท แล้วก็บ่รับจองคิวพร้อม ขนาดร้านตัดผมหลายๆนี่บ่รับจองคิวเด้อที่ชลบุรี เพราะว่าผู้ใดไปก่อนก็ได้ตัดก่อนโลด มื้อนี้ก็ 70% เด้อผม
ตัดยาง
ผู้ตับว่าตี 1 มันสิมา เมื่อคืนเขาชวนสิออกไปแล้ว เขาจะแอมชวนสิออกไป พอดีตุดินเขามาบอกว่ามันกรีดบ่ได้ มันเปียก เห็นแต่ของมึงเล่นแล้วของหัวอีหลีนี่
เสียบตรงไหนให้มันหลวมหน่อย มันเสีย
มันบ่ได้หลวมนี่แหละ เป็นนำสายไฟมันอากคือ
ตัวมันหลวม
มันแน่นอยู่เฮามือเสียบเบิ่งน่ะนะ รวมก็สิรวมมันสายไฟมันบ่มานี่แต่เก่ามันบ่เป็นจักเทื่อเลย ข้อยก็ใช้อยู่
ยามเวลาเสียบต้องให้ปลั๊กมันแน่นๆมันจังบ่ซอด
มันบ่ได้สอดเอาห้องมันอาก
ก็มัน
ตัดสกินเฮดพี่น้องเอ้ย เอาแล้ว กินเฮ็ดก็ว่าแต่มันสั่น ช่วงถึง6 โมงแล้วเด้นี่ก็ได้ ตะเว็นบ่ทันตกดินอยู่ยามนี้ ยามดำนานี่ตะเว็นบ่ตกดินง่ายเด้6 โมงอยู่เทิงฟ้าพู้นลางเทื่อ ยามหนาวบัด5 โมงแลงตะเว็นตกดินแล้ว
เอาออกก่อนเอาให้มันออกก่อน
ดับก่อนไหมล่ะ มันอยากค่ำจักหน่อยมันเลยมืดพี่น้องเอ้ย ไปในเมืองบัดแพงแหล้วตัดก็ได้50 60พู้น ซื้อกับข้าวได้คาบหนึ่งพู้นเด้อ อันนี้แหละพวก ลูกเต้าซื้อมาไว้ให้ ยาวก็ตัดช่างก็อยู่กับโต ตัดทั้งผมตัดทั้งผ้าเด้อพี่น้องเอ้ยยาย ตัดผ้าตัดเย็บก็ตัด โอ้ยนอนบ่ได้นอนเลยบ่ได้ก็ได้ แต่งหน้าหมดมื้อ บ่เป็นตาตกเด้อล่ะมื้อนี้ก็ได้ แต่ว่าอยู่ในอันโทรศัพท์ 70%
ก็สิออกไปตัดอยู่ ถ้าตัดตัด
ไปตัดจั่งใดมันบ่ทันได้แห้ง ตอนบ่าย 3 บ่ทันได้แห้งอยู่ บ่าย 3 มันยังหมาดๆ พอดีเฮ็ดหยังยาก บ่าย 2 บ่าย 3 มันก็ลุงตาเปียกคัก บ่ค่อยไปเกี่ยวหญ้า น้ำมันยังเย็น
สั่งเลยนะ ปิดมาดู
หิวข้าวแล้ว
กินอยู่บ่
บ่มีหยังกินซะ
จะกินไปแล้วบ่ผัก
ยังอยู่เหรอ
สิต้ม ผม จับผมตกผมสวย
อ๋อบ่ทันได้จับก็เฮ็ดมีแต่ได้เฮ็ดแต่นั้นก่อนตั่ว
จับมันสวยแค่นั้น
แล้วแต่แหล้ว มีแต่ไปอาบน้ำข้างหม้อข้าวก็แล้วแล้วเขาบ่นอน
อาบน้ำแล้ว
ตัดรถ ตัดหัวตรงนั้น โอ้ย ตัดผมอยากนอน
มันเฮ็ดมันออกสวย โอเค
ฟังแห้งเลย
โอ้ยมันบ่ถึงเนาะ
พอพอพอ ที่ผมมัน
หันเบิ่งไปหันให้กล้องเบิ่ง
แล้วแล้วพี่น้อง
นั่นหันเจ้านะเจ้าอยู่ไปหันกล้อง หันกระตูเจ้านะ
เอาแว่นตามาดู
บอกหันกระตูให้ไปจับกล้องมา
โอ้ยซ้ำนี่ก็รู้แล้ว นั่นละซ้ำนี่ ไปจ้างเขาตัดก็50 60อย่างต่ำก็ได้ แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ไว้ตั้งไว้
ปิดคลิปแล้ว
ตั้งไว้เจ้าก็ยืนเจ้าก็หันย่างจัง
โอ้ย
ก็ได้บอกให้ไปจับกล้อง
อะไรพี่น้อง ไปหาอาบน้ำอาบในก่อนบัดนี้ แล้วแล้วอันนี้ก็ที่ไปแท้อยู่ในห้องน้ำพุ่นดอก เอาสำหรับมื้อนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีมีแฮง ทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ